โอเคเนาะสบายดีเนาะมื้อนี้เฮาสิไปอั่น <coughs> เล่นบุญธาตุโพน ซึ่งก็ไกลจากบ้านเฮาก็ประมาณ จักหลักวะน่าจะประมาณ30บ่หรือ20ปลายหลักนี่ล่ะ เดี๋ยว เฮาสิพาไปเนาะไปบูชาซึ่งไปกับคันนี้ รถคู่ใจ กล้องหน้าบ่ได้เนาะถ่ายกล้องหลังเอาซื่อแล้วก็ หมวกกันน็อก เดี๋ยวถ้าถ่ายแบบสบายดีเนาะสบายอีกเทื่อหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เราก็มาฮอดทางอันเข้าธาตุโพนแล้วเนาะนี่เนาะ แวะเข้ามาแล้ว แต่สิไปพุ่นบัดนี้ยังอีกไกลเติบยังอีกจักหลักกว่าเขาไปนี่
15
ประมาณ15หลัก
15 12
เออโอเค เดี๋ยวเบิ่งทางไปเลยเนาะ ถือเอาหมวกกันน็อกนี่ เบิ่งสิถ่ายตามโอเคเนาะเดินทางเลย เราก็สิถ่ายเบิ่งบรรยากาศตามนี่แหละ ขี่รถมันก็สิสั้นๆเลยเนาะเพราะว่า <coughs> บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ ลมแห้งนะขี่มานี่ก็ นี่เนาะบรรยากาศหนทางก็งามนะหนทางแบบ โอเคเลย ก็มันก็สิสั้นๆเนาะ ลมแห้งว่า โอ้ลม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 
คือเขาแปลกหล่นไปเลยมึงสิได้บ่สิได้คืนบ่แหละ
Hello where you come from ตอนนี้มาฮอด บ่อนฝากรถเขาสิเข้าไปในแล้วเนาะ ถามหมู่ว่าเนาะ นี่แม่นบ่อนฝากรถ 4,000 กีบเนาะหรือว่าเท่าใดก็
10,000
เป็นเงินไทยเท่าใดก็
40 บาท
40 บาท นี่ก็ถามหมู่เตรียมตัวอยู่เนาะ นี่แม่นตลาด <laughs> บ่แม่นตลาด
ตลาดนัด
ทุยตลาด ตีก็จะมาตั้งแคมป์มาขายเครื่องเนาะ เดี๋ยวเขาสิไปบูชาบ่เขาสิไปบูชาบ่ เออเขาสิไปบูชาเนาะ ก็บ่ต่างหยังจากบุญบ้านเฮาเนาะบุญบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ พุ่นน่ะรถหลายขนาดนะเดี๋ยว เขาสิพาเขาไปเบิ่งอิหยังเกาะ
เคียงเฮีย
มักเกียงเหียทุย
อากาศมันเป็นได้มื้อนี้
เขาสิไปเบิ่งมื้อนี้ฮ้อนเนาะ ฮ้อนแดดบ่ ซึ่งเข้าไปในพุ่นเนาะวัดพุ่นน่ะย่างเข้าไป เดี๋ยวถ้าฮอดในวัดเฮาสิ ไปบูชาสิให้เบิ่งตอนบูชา พาเลาะเลยก็ได้เอ้า โดนๆเลยคลิปนี้แบบ เขามากับผู้สาว แม่นหมู่เนาะหมู่ นี่มากดอยู่นี่ก็ได้เงิน กดเงินเออลืมเอากระเป๋าเงินมาครับ
อืม <laughs>
คือได้ ประมาณนี้ แต่ว่าบ่มีวงเนาะเพราะว่ามีโควิดบ่หยังเนาะ คนก็สิบ่หลายปานใดเนาะเพราะว่า มีโควิดเนาะปีนี้เนาะ
เออโควิด
เขาสิขี่ชิงช้ามาหมุนบ่ขี่บ่ บ่ขี่บ่มื้อแลงเขาว่าผีสิงบ่ ลองติเว้ยไปเข้าบ้านผีสิงจักเทื่อหนึ่ง
อย่าถือตีนกูหรอก
<laughs>
ตกใจเด้อ
<laughs> ทุกที ทุย โอเคเนาะบัดฮอดขอในบัดทางสิถ่ายเบิ่งอีกเนาะ
ใจที่ทำทานให้ทานตรงมาทางนี้
อาจูนให้แน่
ปรุงนารีสาวน้อยก็ยิ่งใช้บ่ได้ว่า
นี่เนาะก็แม่นถาดคน
เนาะ มีศรัทธาทุกท่าน
ตาย่อมตาวันมือสุดท้ายเนาะวันที่28นะจะคนหลายกว่านี้เนาะ
ร่วม กันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ตีกับท่านปันแบงวันนาเข้ามาพี่น้องสละทำทานร่วมกันกันยังไงเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะถ้าจุด พิงไฟ
ผู้ใดเนาะที่มาโมทนาไว้ทำทานบริจาคเด้อพี่น้องเด้อ
ทุย หอดก็หอดแล้วมีพิงไฟ นี่เนาะ เด็กเขาพอแล้วพอแล้ว
มาบริจาคลงชื่อลงเสียงน้ำเพิ่นนะพี่น้องเนาะ
พอแล้ว สติมมาเลย มาเจอคนหัวใจอีกแล้วดิ
เพื่อว่า จะได้เขียนชื่อเขียนเสียงไว้
ไปทางไหนอีกอันนี้ บ่เนี่ยมาแต่ทางไหนอีกอันนี้ <laughs> ไป ไป โดนไปได้หุ่นบ่เดี๋ยวนี้อะไร ไปสั้นแล้วเลย นี่เขาต้องย่างสามหอบเพิ่นเนาะจัง มานบได้เนาะ ซึ่งเป็นพิธีกรรมของเพิ่นเนาะนี่นะ เฮ้ย ไปวะ แต่ถ้ายังมากก็มาได้เนาะที่วัดพระธาตุโพน เมื่อยังเกาะ
เมืองไซภูทอง
เมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เอ๊ะ ทูบขี้ทูบตกใส่ เรื่องย่างให้มันได้สามหอบเนาะจึง แม่นนบได้โอเคเนาะพอโต ย่างสามหอบ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาหลายเนาะเพิ่นซึ่งมีความเชื่อเนาะ ว่าพระธาตุนี่แบบศักดิ์สิทธิ์แรงนะ มาขอพรขอหยังก็ได้สมปรารถนาเนาะ
คนอยู่เดียวนี้เนาะ
ก็สิไป บูชาแล้วเดี๋ยวให้
จำใจใจช่วยมาหัวมโปโมทนาเป็นเจ้าภาพทำบุญนะพี่น้องเด้อทางเวทีบริการทำทานของพวกเขา
ลูกน้องเขาถ่ายให้
บริชันบรรดาพี่น้องมาสละทำทานร่วมกันกันยังได้เนาะไผที่มาโมทนาไว้ทำทานบริจาคหากยินเสียงประกาศเอิญเชิญมาพี่จะเบมือเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญช่วยกันพี่น้องเพิ่นจังว่าวัดสีเฮืองเมืองสีหู กระพอจานอยู่ส่งน้ำมาจันเด้อดอกจังสันพ่อแม่พี่น้องเฮาพอมีจิตใจใส่ศรัทธา คันบ่มีไผทานวัดวากะเปลี่ยนทางเปิดว่าเด้พี่น้อง คันว่าบ่มีไผสร้างอารามหลวงกะเปลี่ยนเป่าวัดคันบ่มีผู้เป่าเปลี่ยนเท่าขาดปาธรรมเพิ่นว่าแข่งกับดำกะสิไกกันแล้วเดี๋ยวเฮาก็สืบต่อเนาะพี่น้องเนาะจังสันย้อนใหญ่ใจช่วยเข้ามาอีพ่ออีแม่ผู้มีจิตใจใส่ศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาเนาะ
โอเคเนาะตอนนี้ก็ บูชาแล้ว แล้วก็สิออกเมื่อ สิไปเลาะจักหน่อยนึงเนาะ สิไปเลาะจักหน่อยนึงจังเมื่อ โอเคเฮา
เฮาเป็นสื่อโลกลือทั้งคายยับจะย่อขาใหญ่ไปหน้าเบื้องปลายใหญ่กระทบหยกบาดเข่าจะน้ำตอกต่อยต่อ
บูชาธาตุแล้วเฮาสิพาไปเลาะเนาะเฮาใส่ ผ้าอัดปากเพราะว่า ย้าน โควิด
ให้เจ้าได้พบพ่อตั้งแต่สิ่งมงคลบุญกุศลผลทานให้ช่วยแนมนำคำ
สิพาไปกินข้าวเนาะไปกินข้าวข้าวปุ้น
ให้มันเกินพอลานเงินมานหับกระตาปีสีไม้ถึงลัตเตอรี่ปีนี้ครับถือเบอร์
โอเคไปกินข้าวปุ้นแล้วก็ สิย่างออกเมื่อเนาะ
ให้คือพรคาเดอเด้อทานศรัทธาเฮา
สิพาไปเลาะเบิ่ง
นอนรับไปให้พันเห็นโลกโบตัวมันคิวนิ้วเป็นซับโต๊ดเป็นแสนพายเงินแสนจุดหลังกง
บรรยากาศ ร้านขายเครื่อง จักหน่อย โอเค สิเลาะมากินนั่น กินข้าวเปียก คันข้าวบ่เปียกนี่มันสิเป็นอะไรข้าวแห้งเนาะถุย ข้าวกรอบ ข้าวกรอบ อันนะนี่นะ กับบ่องจอดรถนี่ก็หลายเนาะแต่ว่าปีนี้มันบ่มีงาน มีแต่เฮ็ดไปซื่อกินอาหารใด กินอาหารใด ตู้เพิ่นบอกหรืออยู่นี่ นี่นะ นั่งนะไป นั่งเลยนะใช่กะเขาบ่จะบ่ให้หรอก มันมีเงิน <laughs> เดี๋ยวมากับเสี่ยเนาะเสี่ยดิสไตล์ เสี่ยคิด
กีบเครื่องเด็กน้อยราคาถึกๆ
ตอนนี้เราก็ กินข้าวเปียก
แฟชั่นทุกโต
กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
18,000 กีบเครื่องเด็กน้อยราคาถึกๆ
ก็มีแต่ซื้ออันนี้เนาะ แล้วก็สิมื้อเนาะ
ส่งเสื้อทุกโต 18,000 กีบส่งเสื้อทุกโตราคา 18,000กีบแฟชั่นทุกโต
คลิปเราก็สิบ่มีหยังหลายนะมีแต่ซ้ำนี่แหละสรุปง่ายๆเลยซะ
18,000 กีบเครื่องเด็กน้อยราคาถึกๆแฟชั่นทุกโต
เราสิมื้อแล้วแต่ว่าอันนี้ก็ <coughs> พอได้มีคลิปลง YouTube เนาะบ่ได้มีคอนเทนต์หยังเนาะโอเค
18,000 กีบ
แล้วก็สิมื้อแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ โอเคบ๊ายบายคลิปหน้าพบกันใหม่ จักเดือนใดอีกเนาะคลิปหน้าก็